มาแล้วกุ้งดองซีอิ๊วเกาหลี ขั้นตอนการทำก็ง่ายมากเลยนะครับ ปอกเปลือกกุ้งออกก่อนเลยเสร็จแล้วก็ผ่าหลังกุ้ง แล้วก็นำลี่หลังกุ้งออกนะครับ ใครจะไม่ออกก็ได้ถ้าอยากกินลี่ นะครับผมเสร็จแล้วก็ นำกุ้งไปล้างนะครับ อาจจะล้างหลายน้ำแล้วก็อาจจะแช่ด้วยโซดาก็ได้นะครับ แล้วก็มาเด็ดพริกแล้วก็ล้างพริกแล้วก็ล้างกระเทียมแล้วก็หั่นพริกแล้วก็หั่นกระเทียมกันนะครับ อันนี้ก็จะหั่นพริก หลังจากนั้นก็จะหั่นกระเทียมนะครับ พอดีว่าที่บ้านเนี่ยมีกระเทียมเม็ดเล็กนะครับ ก็ใช้เม็ดเล็กปกติเขาใช้เม็ดใหญ่นะครับ ก็จะใช้เม็ดเล็กก็ได้นะครับ หลังจากนั้นก็เอาซอสน้ำดองนะครับ ซอสน้ำดองตัวนี้ใช้อยู่เป็นประจำเลยนะครับ ในการดองกุ้งดองปูอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็กินตลอดนะครับ อร่อยรสชาติดีลองไปหาทำกันได้เลยนะครับ แค่เปิดซองแล้วก็เทลงไปแบบนี้ได้เลยนะครับ เทลงไปเลย เทลงไปสิ เทลงไปแล้วแบบนี้นะครับ แล้วก็โคเลโคเลแค่นั้นนะครับ จบแล้วใช้เวลาแค่ประมาณ 1-2 ชั่วโมงในการดองนะครับ แล้วเราก็สามารถรับประทานกันได้เลยนะครับ ผมก็สามารถทานกันได้อันนี้ปิดฝาเพื่อจะรออีก 1-2 ชั่วโมงมันก็จะได้แบบนี้เลยนะครับฉ่ำว้าวมากไปแล้ว